เบตงถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีเสน่ห์ในการที่จะดึงดูดผู้คนเดินทางมาท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับแต่ความยากลำบากในการที่จะเดินทางไปที่เบตงนี่แหละครับยังคงเป็นความท้าทายอยู่นะครับคุณผู้ชมจากกรุงเทพมหานครเดินทางไปที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาวิธีที่เร็วที่สุดจากกรุงเทพก็คือต้องนั่งเครื่องบินไปนะครับสนามบินที่ใกล้ที่สุดของเบตงอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่งเครื่องจากกรุงเทพไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งพอไปลงเครื่องที่หาดใหญ่หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ต้องมีการหารถเพื่อที่จะต่อไปที่เบตงอีกนั่งรถก็ใช่ว่าชั่วโมงเดียวนะครับต้องใช้เวลาในการเดินทางมากกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงผมคำนวณจาก Google Earth เนี่ยนะฮะใช้เวลาในการเดินทางคือ สี่ ชั่วโมงครึ่งด้วยกันนะครับและทางบางช่วงยังเป็นเส้นทางขึ้นเขารวมๆแล้วคุณผู้ชมครับเดินทางจากกรุงเทพไปเบตงอาจจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด ชั่วโมงหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นออกเช้าถึงบ่ายแก่ๆหรือว่าถึงเย็นนะครับจริงๆการเดินทางที่ใช้เวลานานก็ทำให้สนามบินเบตงที่เพิ่งจะก่อสร้างแล้วเสร็จตอนนี้กลายมาเป็นความหวังสำคัญในการกระตุ้นการเดินทางนะครับและแม้ว่าจะยังไม่มีสายการบินที่บินไปลงโดยตรงแต่วันนี้ก็เปิดให้เครื่องบินทั่วไปนั้นสามารถขึ้นลงได้แล้ววันนี้ผมได้คลิปวิดีโอมาจากคนที่ขับเครื่องบินไปลงที่สนามบินเบตงเป็นกลุ่มแรกๆพวกเขามองว่านี่อาจจะกลายเป็นสนามบินในไทยอีกแห่งที่มีทัศนียภาพที่สวยงามครับ
เห็นสนามเบตงแล้วนะจ๊ะ สนามเบตงอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ลาผ่านไปแล้วจ้ะคุณพี่
มาถึงก็ตื่นเต้นเลยนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นสนามบินเบตงนี่อาจจะเป็นภาพที่เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆในช่วงนี้นะครับเพราะว่าจริงๆสนามบินเบตง
อันนี้อยู่เหนือสนามบินเบตงเลยนะคะ อยู่เหนือสนาม เราได้มีโอกาสมามากับคณะ Great Flying Club นะคะภูเก็ตคูเบิลนะคะที่ landing
จังหวัดยะลา ยังไม่มีสายการบินพาณิชย์ให้บริการแต่การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงเปิดให้คนที่มีเครื่องบินส่วนตัวสามารถบินไปลงได้นะครับนี่เป็นภาพจากชมรมการบินภูเก็ตที่เขานำเครื่องบินไปลงที่สนามบินเบตงสนามบินอีกแห่งที่เขาบอกว่ามีวิวทิวทัศน์สวยงาม
ด้านระวังชายแดนด้วยนะคะ ได้ยินเสียงเครื่องนะคะคุณสุ
หลายคนเนี่ยบอกว่าแค่ก่อนเครื่องบินจะลงก็เหมือนได้ไปเที่ยวเบตงแล้วครับ
รีบอกนะ ค่ะสวยงามสวยงาม อ่ามาแล้วมาแล้ว สวยงามพระรามแปดสวยงามมากๆสวยงามจริงๆโอ้ยไม่เคยมา
เขาบอกว่าถ้าบินไปตอนเช้าๆนี่จะได้เห็นหมอกด้วยนะครับแต่ว่ารอบแรกที่บินไปลงจอดไม่ได้เพราะว่าเจอหมอกนี่แหละครับอย่างจุดนี้ก็คือทะเลหมอกไอเยเวงนะครับเป็นสกายวอล์กจุดชมวิวเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งของที่นี่ส่วนอีกจุดที่บินไปเนี่ยก็คือเขื่อนบางลางที่บินผ่านด้วยก่อนลงนะครับทัศนียภาพเนี่ยก็สวยงามไม่แพ้กันครับ
เย้ landing แล้ว เย้สนามเบตงสวยอ่ะ
สนามบินเบตงตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยและการจัดตั้งเครื่องอำนวยความสะดวกสำหรับสนามบินในเชิงพาณิชย์นะครับหากตรวจสอบแล้วพบว่ามันไม่มีข้อบกพร่องก็คาดว่า
นี่รถนำเที่ยวเบตง และเป็นนัก
จะสามารถพิจารณาออกใบรับรองสนามบินสาธารณะให้สนามบินเบตงได้ภายในเดือนนี้นะครับส่วนสายการบินพาณิชย์ที่จะไปลงที่เบตงจากการตรวจสอบล่าสุดเนี่ยได้รับคำยืนยันจากทางสายการบินหนึ่งนะครับที่มีแผนจะบินตรงจากกรุงเทพไปเบตงใช้ระยะเวลาในการเดินทางก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับจากที่เดินทางตอนเช้าไปถึงตอนเย็นหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามีเครื่องบินบินตรงจากกรุงเทพอาจจะใช้เวลาเพียงแค่สามชั่วโมงรวมเวลาในการเช็คอินนะครับ
นี่รถนำเที่ยวเบ